สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Admire นะคะ แล้วก็วันนี้อยู่กับแอมและ Admire Daily Live กันอีกแล้วค่ะ วันนี้สดๆเลยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ไม่ได้มารีวิวแต่อย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะจะมาบอกอีกหนึ่งสื่อกลางนะคะ หรือว่าคนกลางในการตรวจรถยนต์นะคะ นั่นก็คือบริษัท Goo Inspection ค่ะ และเขากำลังตรวจ เอ็กซ์ วัน เข้าใหม่แล้วนะคะ อยู่ด้านหลังนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากันสดๆเลยนะคะว่า คันหนึ่งเนี่ยตรวจอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เน้นการตรวจแบบไหนนะคะ แล้วก็ มีวิธีการดูอย่างไรนะคะ แล้วก็ report ที่ออกมาให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มีรายการตรวจเช็คอะไรไปบ้างค่ะ Goo Inspection นะคะ ก็คือบริการตรวจรถมาตรฐานญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมีความน่าเชื่อถือเป็นคนกลางนะคะ หรือเป็นสื่อกลางในการตรวจรถให้กับคุณลูกค้านะคะ หนึ่งเลยสร้างความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นการการันตีด้วยนะคะว่ารถนะคะคันนั้นๆนะคะโครงสร้างตัวถังดีไม่มีชนพลิกคว่ำมานะคะ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้ตรวจเพียงแค่โครงสร้างค่ะ ตรวจระบบภายในไฟฟ้าเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะคะ รวมไปถึงการดูสภาพรถโดยรวมด้วยว่าออกมานะคะอยู่ในระดับไหนนะคะ ซึ่ง การที่จะตีความหมายของโครงสร้างหรือภายนอกนะคะ ภายในแล้วก็รวมไปถึง ความสมบูรณ์ด้านในเนี่ยจะตีออกมาเป็นดาวนะคะ ซึ่งสูงสุดก็คือ ห้า ดาว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอ็กซ์ วัน คันสุดสวยที่แอมไลฟ์ไปเมื่อวานนะคะ ผลการตรวจจะเป็นยังไงค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการถ่ายภาพก็คือในใบรายงานเนี่ยก็จะมีการถ่ายภาพ มีรูปภาพให้ดูด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ ก็คือรูปภาพเนี่ยก็จะไปอยู่ในเล่ม report นะคะ ที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าท่านต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ หาช่างก่อน <laughs> อยู่ด้านท้ายนั่นเองนะคะ คันนี้ก็คือ เอ็กซ์ วัน ที่แอมไลฟ์ไปเมื่อวาน S-Drive หนึ่งแปด ไอ X Line ปี สองพันสิบแปด ยังมี Bsi นะคะ แล้วก็สภาพสวยแบบนี้เลย เห็นด้วยตาเปล่าก็คือสวยเนี้ยบใหม่มากนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลการตรวจเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ สะดวกไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตให้คุณพี่ติดไมค์นิดนึงนะคะ
ได้ครับ
ขอขอโทษนะคะ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นช่างจาก
Goo Inspection ครับผม
ช่างนะคะเดี๋ยวพี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะว่า เป็น
ได้ครับ สวัสดีครับ ผม Goo Inspection นะครับ นี้มีโอกาสได้มาตรวจรถที่
ค่ะ
Admire ที่นี่นะครับ ก็
ค่ะ
อย่างที่เห็นเลยครับ ตอนนี้กำลังตรวจอยู่
อ๋อหนูหนู
<laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
หนูถามนิดนึงก็คือว่าพอตรวจมาเนี่ยเน้นการตรวจตรงไหนเป็นพิเศษบ้างสำหรับ
ครับ
Goo Inspection
Goo Inspection นะครับเอ่อมีต้องบอกว่าเขาให้ความสำคัญตั้งในส่วนของโครงสร้างโครงสร้างเนี่ย
ค่ะ
โครงสร้างเนี่ยเป็นเป็นอันดับหนึ่งเลย
อืม
รถที่มีอุบัติเหตุ หรือว่าจมน้ำไฟไหม้อะไรพวกนี้เราจะให้ความสำคัญตรงนั้นมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของภายใน
อืม
นะครับภายนอก
ค่ะค่ะ
นะครับ ไอ้ส่วนโครงสร้างที่ผมบอกเมื่อกี้หนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
มีโครงสร้างแล้วก็มีไอ้ชิ้นส่วนภายนอกพวกนี้ด้วย
ค่ะ
ที่แบบว่ายึดด้วยน็อตกับการที่ยึดด้วยการเชื่อมอะไรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะอ๋อแล้วค่ะว่ามีอุบัติเหตุมาในส่วนไหนบ้างใช่ไหมคะ
เราจะให้ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็สีทำสีไหม
ค่ะ
นะครับ ยางกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กระจกแตกไหม
ค่ะ
นะครับ ประตูมีเปลี่ยนไหม แล้วก็อะไหล่พวกนี้ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่อะไหล่หมายถึงว่าชิ้นส่วนที่ยึดด้วยน็อตเนี่ยมีการเปลี่ยนมาไหมหรือว่าแค่ทำสีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
จะลงในรายละเอียดหมดเลย
อ๋อเมื่อสักครู่นี้พูดคำว่ากระจกเนี่ยอย่างสมมุติถ้าเราดูดูด้วยตาเปล่าเราก็ไม่ทราบแน่เลยคำว่ากระจกเนี่ยค่ะ
มัน
เราเราจะดูได้ยังไงสมมุติพอเช็คไปแล้วอ่ะคันนี้บานนี้เคยเปลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไอในส่วนในส่วนของการเปลี่ยนอันนั้นอันนั้นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อันนั้นไม่เป็นไร
ค่ะ
เราจะเน้นในส่วนของที่ว่า
อืม
มีรอยหินกระเด็นใส่ไหมมีรอยแตก
อ๋อ
มีรอยซ่อมมาไหม เพราะเดี๋ยวนี้กระจกมันจะมีมันซ่อมได้
ค่ะ อาค่ะ
อ่าถูกไหมครับ ที่มันจะมีรอยจี้เข้าไปแล้วมัน
ค่ะ
บางทีเรามองผ่านๆมันไม่เห็น
ค่ะ
ต้องเอาไฟส่องอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะก็เรียกได้ว่าตรวจละเอียดทุกจุดอย่างคันนี้เป็นยังไงบ้างคะในส่วนของสภาพเอาตั้งแต่เริ่มเลยก็คือแชสซีโครงสร้าง
คัสซีโครงสร้างคันนี้ของ Goo Inspection เนี่ยสูงสุดคือ ห้า ดาวทั้งภายในและภายนอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คันนี้ภายในภายนอกเนี่ยมันได้ ห้า ดาวหมดเลยเพราะว่าตัวคัสซีตัวนี้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของภายในเนี่ย
ค่ะ
อ่ามันมัน
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อ่าลองดูก็ได้ครับ อย่างอย่างร่องรอยการใช้งานพวกนี้ครับอ่าเห็นไหมครับมันจะมีมันจะมีรอยพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้มันก็จะคือเป็นรอยจากการใช้งาน
ค่ะ
อันนี้มันจะเกิดแค่เบาะหน้าด้านขวา
ค่ะ
ที่เราลงไปในรายละเอียด
ค่ะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยมันแทบจะไม่ได้เป็นแบบนี้
อ๋อ
คืออันเนี้ยมัน <laughs> ก็จะมีแค่ตัวเดียว
ค่ะ
ที่เหลือคือปกติหมดเลย
ก็คือเป็นสภาพของการใช้งานจากลูกค้าเดิมซึ่งเอาจริงๆก็ไม่มีผลต่อการใช้งาน
ใช่ จริงๆไม่ไม่มีผลครับ เพราะว่าพวกนี้มันได้ของเดิมมันดีอยู่แล้ว
อืม ใช่
ดีกว่าที่เราไปเจอเขาเปลี่ยนมาหมดแล้ว
อืม
มันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ
มันไม่แท้โรงงานอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนั้นน่ะไม่ไม่ไม่ค่อย <laughs> เป็นอะไร
อ๋อไม่ค่อยโอเคเหมือนเดิมดีกว่า
ของเดิมดีกว่า ของเดิมมีรอยแต่กลับเปลี่ยนมาแล้วไม่มีรอยแต่แบบมันไม่ใช่เดิมอย่างเงี้ยอายุการใช้งานต่างกันครับ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของปีรถนะคะแล้วก็สภาพเดิมๆจากเจ้าของแต่ที่สำคัญเลยก็คือเบาะแท้จากโรงงานนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ในส่วนของผมที่ที่เป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือในเป็นส่วนของอ่าสแกน
ค่ะ
โอ บี ดี
อาสแกน โอ บี ดี คืออะไรคะ
คือมันจะตรวจความผิดปกติของเซ็นเซอร์ภายในรถอะครับ
เซ็นเซอร์นั่นก็คือค่ะ
เหมือนกับว่าถ้าถ้าสมมติเบรก เอ บี เอส มีปัญหา
อืม
ไฟมันมันมันเตือนไฟ เอ บี เอส ขึ้นอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เราเสียบไปเราจะเจอว่ามันมันเป็นที่อะไรยังไง
อ๋อ อ๋อ รวมไปถึงระบบไฟฟ้าต่างๆด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ครับนอกนอกเหนือจากนั้นมันมันมันเจอหมดอะครับถ้าในรถมันฟ้องอย่างบางครั้งอ่ะเอ่อเรือนไมล์รถเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้โชว์ไฟเครื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าพอเราสแกนเนี่ยมันไปเจอพวกบางทีแบตเตอรี่แบตเตอรี่อ่อนก็โชว์
อ๋อ
แบตเตอรี่รีโมทอ่อนก็โชว์อย่างเงี้ยครับซึ่งเราแจ้งกับทางทางลูกค้าได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ต้องไปแบบเสียเวลา แบตหมดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ได้ด้วย
โอเคค่ะ
เนี่ยหน้าหน้าตัวอย่างมันจะเป็นประมาณนี้
ได้ อันนี้ก็คือเสียบ โอ บี ดี ไปแล้ว
เนี่ยของคันนี้เลยครับ
ค่ะของคันนี้เลย
<laughs> เช็คไปแล้วก็คือมันขึ้นมาสองหน้า
สองหน้า
ก็คือแต่ว่าไม่ได้ฟ้องอะไรเลย นะครับ
ก็คือ no fault code นั่นก็คือ่ไม่พบความผิดปกติ
ใช ไม่พบใช่ครับ เพราะปกติถ้าเป็นถ้าเจอเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นตัวแดงแล้วให้เราขึ้นไปอ่านอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันฟ้องที่อะไร
อ๋อที่ไม่ขึ้นก็คือระบบทุกอย่างก็คือระบบไฟฟ้าภายในรถนะคะ
ครับ
รวมถึงกล่อง อี ซี ยู
อ่าใช่
ไม่พบความผิดปกติของคันนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแต่ในรายละเอียดสมมุตินะ
อ่า ใช่ใช่
ตรงกันข้ามถ้าขึ้นตัวแดงล่ะคะ มีความน่ากังวลไหม
ถ้าขึ้นก็ต้องดูว่ามันขึ้นที่ส่วนไหนนะครับเราเข้าไปอ่านก่อนว่ามันคืออะไร
อืม ค่ะ
พอเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรมันง่ายต่อการที่เราจะแก้ไขง่ายต่อการวิเคราะห์
อ่า สุดยอดเลยใช่ค่ะ
อย่างนี้ดีกว่า <laughs> เพราะเราจะบอกได้เลยว่าเนี้ยเนี่ยมันโชว์ตรงนี้นะ
ค่ะ
เราเข้าไปดูแค่ตรงนู้นตรงอื่นไม่เกี่ยวอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นการตรวจ Goo Inspection นะคะ ไม่เพียงสร้างความมั่นใจนะคะ ให้รถกับคุณ ให้รถของคุณเท่านั้น แต่เมื่อเจอ ขออภัยค่ะ เมื่อตรวจเจอสิ่งผิดปกติเราก็ยังแก้ไขได้
อืม
ถูกต้องไหมคะโอเค
เหมือนไม่ต้องไปงมหาอะไรเงี้ยครับเราเจอเลย
ค่ะอืม
<laughs> งั้นดีกว่า
ค่ะโอเคแล้วในส่วนของรายงาน
ครับ
report ที่ลูกค้าจะได้เนี่ย ลูกค้าจะเห็นในส่วนของตัวไหนบ้างคะรายงาน
เอ่อรายงานเราจะเขาเรียกว่ารายละเอียดเนี่ยมันมันจะลงเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มใหญ่ๆว่าเราเจออะไร
ค่ะ ค่ะ
อย่างอ่าบางครั้งมีการทำสีเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นฟ้องมาอย่างบางคันทำสีทั้งคันนะครับ
อืม
แต่เราในรายงานมันจะลงว่าลงทำสีแต่ว่าเป็นสีเดิม อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพวก
อ๋อค่ะ ค่ะ
repair history เนี่ยไอ้พวกพวกโครงสร้างเนี่ยอันนั้นนะมันโชว์อยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ
ลูกค้าดูใน report ลูกค้าเห็นเลยว่าทำอะไรบ้าง
ค่ะโอเค
คัสซีเอ่อกะโหลกบางโคลนอะไรเงี้ยมันจะขึ้นหมดเลย
ค่ะ
คือจะลงไว้ในนั้นหมดเลยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถเนี่ยการอายุการใช้งานเนี่ยการทำสีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีความเขาเรียกได้ไม่ได้ไม่มีไม่ต้องกังวล
ไม่ไม่ต้องกังวลครับ ใช่ถ้าทำสีเฉยๆไม่ได้เปลี่ยนชิ้นงานไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะมันเป็นเรื่องปกติของรถมือสองอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า โอเคค่ะ
<laughs> ครับ
ก็ซึ่ง Goo Inspection นั่นก็คือการตรวจที่สอดคล้องกับ Admire หนึ่งเลย เน้นโครงสร้างแชสซีนั่นก็คือโครงสร้างตัวถังรถนะคะ ที่เดิมๆจากโรงงาน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีน้ำท่วมนะคะ แล้ว
อืม
ได้ฟังสดๆจาก Inspector แบบนี้ทำให้มั่นใจเลยนะคะ ว่ารถ Admire คันนี้ เอ็กซ์ วัน คันนี้หรือแม้กระทั่งรถคันอื่นๆด้วยเนาะวันนี้ช่างมาตรวจสองคันเลยนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าท่านไหนนะคะ อยากได้คลิปการตรวจ Inspection หรือรายงาน report แบบนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ at admirecar ค่ะ ก็เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าอีกขั้นหนึ่งนะคะ สามารถที่จะเชื่อมั่นได้ไหมคะ สมมติว่าหนูเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยหนูดูรถไม่เป็นเลยหนูจะเลือกซื้อเนี่ย
ครับ
มีความมั่นใจแค่ไหนว่าเห็น report ตัวเนี้ยแล้วซื้อรถคันนี้ได้อย่างสบายใจ
เอ่ออย่างนี้ครับในการตรวจรถครั้งหนึ่งเนี่ยเราค่อนข้างจะใช้เวลามาก
ค่ะ
ใช้เวลาเยอะเลยคันหนึ่ง
ใช่ใช่
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเราเราเน้นถ้าลูกค้าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอยากได้ความมั่นใจว่าว่าเห็นแล้วจะซื้อได้ได้ยังไงใช่ไหมครับเอ่อตอนนี้เราให้บริการตรวจสำหรับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ ไปซื้อรถแล้วดูรถไม่เป็น
อืมอืม ค่ะ
สามารถเรียกใช้บริการเรา
ค่ะ
ไปดูให้ได้ที่ไหนก็ได้นะครับถ้าลูกค้ามาด้วยเนี่ยเราก็จะชี้ให้ดูแล้วว่าเราเจอตรงนี้ผิดปกติตรงนี้ผิดปกติตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
ผู้ซื้อผู้ขายอยู่ด้วยกันเลยนะครับเราเป็นคนกลางให้ก็คือตรงนั้นเราจะเคลียร์ตรงนั้นให้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับว่าเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเราเห็นตรงกันนะอย่างบางทีเราเห็นว่าเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
อีกทางทางเจ้าของบอกไม่ได้เปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็ชี้เราก็จะชี้หลักฐานให้ดูว่าเนี่ยมันเปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ซึ่งซึ่งเรามีบริการมาสักพักแล้วครับนานแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะตรวจได้ขนาดนี้นะคะ ต้องมีการฝึกฝนนะคะ มีการสอบนะคะ
ใช่
ประจำปีนะคะ กับ inspector นะคะ เพื่อให้ได้ตามมาตรฐานญี่ปุ่นนะคะ ที่กำหนดไว้ด้วย วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่สละเวลานะคะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเชิญพี่
ครับ
inspector ตรวจรถต่อได้เลยนะคะ
ได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังสดๆแบบนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ที่จะหาช่างมาดูนะคะ วันนี้ Admire ตรวจรถทุกคันจาก Goo Inspection ให้แล้ว สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจอีกระดับให้กับคุณลูกค้านะคะ ท่านไหนสนใจรถมือสองสภาพดีและมีมาตรฐานแบบนี้โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือจะทักมาขอดูคลิปรีวิวนะคะ รวมไปถึง report ของคันนั้นๆด้วยที่ ไลน์ at admirecar ค่ะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ